พลพรรคนักปรุง พลัส
โอเคครับเราจะมาเริ่มผสมแป้งก่อนนะครับอันนี้เป็นแบบง่ายๆก็จะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ทีนี้ปัญหาของแป้งอเนกประสงค์เนี่ยคือทอดแล้วมันจะกรอบไม่นานนะครับเราก็เลยผสมแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับจริงๆแล้วเราจะปรุงตัวแป้งด้วยก็ได้นะครับเกลือพริกไทยอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าสำหรับสูตรนี้เนี่ยไม่จำเป็นเพราะว่าซอสของเราเข้มข้นนะครับนี่นะครับนี้เราใช้ปีกไก่มีปีกบนแล้วก็ปีกกลางนะครับแล้วก็คลุกแป้งนะครับเราจะเคาะแป้งส่วนเกินออกนะครับ จุ่มน้ำ นะครับด้วยความรวดเร็วแล้วก็กลับมา คลุกแป้งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ครับแล้วก็เคาะส่วนเกินออกนะครับวางพักเอาไว้ พอเราคลุกแป้งที่ไก่เสร็จหมดแล้วนะครับเราก็เอาไปทอดกันครับวันนี้น้ำมันเราตั้งเอาไว้ร้อนแล้วนะครับผมจะจะทอดแยกนะครับจะทอดปีกบนก่อนเพราะว่าถ้าเราทอดรวมๆกันเนี่ยบางทีเดี๋ยวมันสุกไม่พร้อมกัน ใส่ลงไปได้เลยนะครับ อย่างวันนี้ตัว หม้อที่ใช้ทอดเนี่ยขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็อย่าไปยัดทีเดียวเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ร้อน เอาละครับตอนนี้ไก่นะครับใกล้ได้แล้วนะครับผมตักขึ้นมาพักเลยสังเกตง่ายๆนะครับก็คือตัวฟองนะครับฟองน้ำมันที่มันเดือดนะครับมันเบาลงนะครับหมายความว่าไก่เราเนี่ยสุกแล้วนะครับ ต่อด้วยปีกกลางนะครับทอดต่อได้เลย ต่อมานะครับเราก็จะมาเริ่มทำตัวซอสกันนะครับเราจะทำน้ำที่มีรสชาติของขิงกับกระเทียมก่อนนะครับเราก็จะเอาไปต้มนะครับขิงสับลงไปตามด้วยกระเทียมสับนะครับ แล้วก็ตั้งไฟนะครับ นี่น้ำเดือดนะครับพอเดือดปุ๊บเราจะได้กลิ่นขิงกลิ่นกระเทียมขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมก็ปิดไฟเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกรองกันนะครับทีนี้เราก็เอาช้อนนะครับ บี้ๆหน่อยนะครับ ได้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาผสมส่วนผสมที่เหลือนะครับก็จะมีตัวนี้เลยครับพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือซอสบาร์บีคิวของ McCormick ครับตัวนี้จะเป็นรส Chili and Pepper นะครับตัวซอสบาร์บีคิวของ McCormick เนี่ยจะมีทั้งหมดสามรสด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งส่วนผสมของพริกพริกไทยดำนะครับกระเทียมหอมใหญ่นะครับรสชาติก็จะกลมกล่อมนะครับตัวนี้สารพัดประโยชน์เอาไปหมักเอาไปทาเอาไปจิ้มนะครับได้หมดเลยสูตรนี้เราจะใช้แค่ประมาณห้าสิบกรัมนะครับจริงๆเนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดัดแปลงให้มันออกรสชาติแบบสไตล์เกาหลีกันนะครับผมก็จะใส่ตัวนี้ไปเลยครับโคชูจังนะครับเสร็จแล้วนะครับตามด้วย corn syrup นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่ลงไปเพื่อให้มันเกิดความเงานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตั้งไฟนะครับเคี่ยวให้มันข้นขึ้นเล็กน้อย วิธีดูง่ายๆนะครับก็คือเราลองเอาพายหรือว่าตะหลิวไม้นะครับลองปาดดูนะครับเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับข้นๆก็แสดงว่าใช้ได้ละผมก็จะใส่น้ำมันงาลงไปนะครับถึงขั้นนี้เนี่ยให้เราปิดไฟก่อนนะครับใส่น้ำมันงานะครับคนให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาปีกไก่ที่เมื่อกี้เราทอดพักไว้นะครับลงไปคลุกนะครับพอเราคลุกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ขั้นตอนจัดจานเสิร์ฟครับ อันนี้นะครับผมก็จะเอางาขาวคั่วนะครับโรยลงไป แล้วก็ต้นหอมซอยครับนี้เราก็จะเสิร์ฟกับผักดองนะครับสำหรับตัวซอสนะครับถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ยจริงๆผมว่าเอาไปผัดกับพวกเมนูประเภทเส้นๆก็อร่อยเหมือนกันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ